กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมเนี่ยเกมใหม่ store ไทยมาแล้วนะทั้ง iOS และ Android นะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีดูเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นวุฒิเวฟเซโซโลคาบาพับจีฟรีไฟอาร์วีมีโปรโมชั่นทุกวันของใครสาเรียเกมชินิแพ็ก เกมรายเดือนต่างๆมีหมดนะฮะทักมาที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะไลน์เฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ฝากด้วยสำหรับกันดั้มเนี่ยแพ็คใหญ่ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะวันที่ ยี่สิบสาม ใครที่ยังไม่มีหุ่นสามดาวก็เติมเปิดให้ครบเนี่ยจะมีการดวล พี วี พี กันแล้วเนี่ยยี่สิบสาม นี้นะครับผมก็เติมมาร้านเราได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Over Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม มา เกมนี้ก็ โชคดีผมจำเซิร์ฟจำ เมลเก่าได้นะ เข้า store ไทยแบบภาพสวยมากนะมีเอกลักษณ์มากเกมนี้ เกมพง gameplay นี่สุดๆไปเลยนะ ทีมที่ผมใช้ ใช้ไปก่อนนะครับผม มูหลานก็จะแจกนะครับเก่งมาก ไอตัวช้างนี่ก็ปั๊บดีมากเนี่ย ให้ดู gameplay เลยนะครับ จะมีระบบบ้างระบบบ้านด้วยนะ นี่ไอเขาจะแจกตัวเก่งมาเลยนะไอตัวเนี้ย ดาบต้นไม้ม่วงๆไอตัวเนี้ยครับ เขาจะแจกมาเลยตัวนี้ เก่งมาก gameplay แบบสวยงามมากนะครับ มันไม่ใช่เก่งธรรมดามันนู่นนี่นั่นได้ครับหาตัวซ้ำได้จะดีมากนะ ใครเคยเล่นไว้นะครับ ไอ ดี เก่าใช้ได้นะแต่จำเซิร์ฟไม่ได้นะ พอเข้า store ไทย ก็เติมแพ็ค store ได้เลยนะ ภาพเป็นเอกลักษณ์นะ ไอตัวที่ผมลงนะอยู่นะใช้ได้หมดเลย แต่อยู่ที่ว่าเราจะได้ อะไรบ้างนะอาวุธแดงไหมอะไรไหมนะครับ อาวุธแดงก็ไม่ยากครับง่ายๆ นี่ก็บุกมาถึงด่านแปดแล้วนะฮะ เอาบัฟ ตามจริงใช้ตัวไหนก็ได้แต่ว่าน้องตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็เป็นจัดทีมต่อสู้นะฮะงานภาพ สวยดีนะฮะ สนุกแจก ตัวแจกเก่งนะครับ ไปเอียง แต่เข้า store ไทยไม่มีไม่มีโค้ดแจกนะงงกัน เนี่ยดู gameplay ไปเลยง่ายๆก็จะมีระบบอัพบ้านด้วยนะครับระบบเปิดกาชา อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ น้องๆดูสกง skill ก่อนนะ ช้างมันจะช่วย อ่าช่วย buff เลือดใกล้ๆนะครับ ซับดีมาก เนี่ยมันจะเด้งเลือดปึ๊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 ด ตำแหน่งช้างไว้บนไว้ล่างมีมีความสำคัญเนี่ย เออมีความสำคัญไว้บนไว้ล่าง บางทีไว้ล่างก็ช่วยซับตัวนี้ไว้บนซับตัวนี้อะไรเงี้ย โอ้ศัตรูก็เวลร้อยกว่านะแล้วก็ แปดสิบแต่มูหลานนี่แจกนะครับ หาทำดาวได้ จะมี quest ทำอยู่นะ ดูดิ ใครมีช้างตัวนี้ครับเอามาใช้เลย ช่วยได้เยอะนะครับ โอเคนี่ประมาณ gameplay คร่าวๆนะ เราไปดูระบบอัพตัวละครนะครับผมจะมีอะไรบ้างนะ คาไว้ทำไมเก้าเก้าเนี่ย เนี่ยครับจะมีทั้งเปิดเกาะแดงนู่นนี่นั่นเนี่ย ชุดอาวุธเซ็ต ตัวละครเนี่ย ก็จะมีสายสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็อัพไปให้ครบ ร้อยไปเลยตัวซับที่ดีนะครับ นี่ก็ซับที่ดีเหมือนกัน น้ำยาหมด อันนี้ก็เป็นเศษนะครับผม อ้าวขาด น้ำยาพวกนี้ก็มาใช้ได้ มีระบบทอยลูกเต๋าระบบนู่นระบบนี่เนี่ยเยอะไปหมด เล่นไปเรื่อยๆมันจะมีทำนู่นทำนี่ นะแล้วก็ เนี่ยจะมีแจก ก็จะเป็น โหมดดันเจียนต่างๆครับอันนี้ก็เก่ง แรงเหมือนกันนะนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ยระบบบ้านของเราจะมีอัพบ้านเก็บกล่อง เอ เอฟ เค นะครับ ซื้อกล่อง เอ เอฟ เค นู่นนี่นั่น เปิดใบนะครับผม ของเพื่อนเอาเพชรแจกเยอะอยู่นะฮะ กาชาเปิดตรงนี้นะครับ กาชาก็ไม่ค่อยเกลือหรอกนะ อยู่ที่ดวงของเรานะผม เข้ามาตกใจเพชรสามหมื่นกว่า อ้าว เข็มโชว์เลยฮะ นี่ได้แล้ว สูงสุดจะเป็นตัวม่วง แต่ว่าจะได้ซ้ำตัวที่ต้องการหรือเปล่านี่ เปิดทีแพ็คสองพันเจ็ดเนี่ย มันมันแจกเพชรเยอะไอเกมเนี้ยนะฮะ สะสมเรื่อยๆได้ ไว้เปิดกิจกรรม ตัวแดงตู้แดงก็ได้อุปกรณ์แดงนะฮะ นี่ผมเปิดให้ดู ทำจริงครับเอาใบฟรีเปิดดีกว่านะเพชรไว้เก็บไปเปิด พวกชุดอุปกรณ์นะ ชิบหายแล้วไม่ออกเลย เป็นกรรมเนี่ย เปิดตรงไหนนี่แหละนะฮะมันจะมีชุดอุปกรณ์ฮีโร่อยู่นะ ผมลืมแล้ว อีเวนต์หรือเปล่า จำไม่ได้แล้วที่โก้เคยพาเปิดเปิดอยู่นะ ไหนๆก็เข็มแล้วเอาให้สุดเลย ตัวที่ใช้ได้ไปไหนหมดวะ แล้วเปิดไปก่อนฮะ ก็เลือกเอาเจ้าตัวไหนนะครับผม มาแล้ว ไม่มีม่วงสองโลในตัวเดียวกัน โอ้โหก็ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยสามหมื่นกว่า ไม่มาตัวที่ผมต้องการซ้ำเลย เฮ้ยตัวนี้ดี น้องต้นไม้เนี่ย ตัวนี้ตัวฮิวดีอยู่นะครับผม ตัวนี้น้องต้นไม้ ใครมีมาปั้นเลยครับฮิวดีๆนะ อะไรวะ เฮ้ยมาแล้วสองโลโลเดียวกันเนี่ย ไม่รู้ตัวไหนเก่งบ้างจำไม่ได้แล้ว ฮีโร่เต็มครับผมเวรกรรม เอาเวกไปเลยนะ เดี๋ยวใครเล่นใหม่ๆก็จะสนุกเลยครับมันจะมีนู่นนี่นั่นสอน บอกทุกอย่างนะ อันนี้ผมไม่ดูกระชาก่อนเค็มไม่เค็ม เอ้ยออกสักหน่อยดินะ มา สามหมื่นกว่าเพชรก็ออกเยอะอยู่นะ ประมาณนี้เนี่ย กาชา ความเค็มก็เห็นเห็นไปเลย นี่อันนี้จะเป็น Lost Dungeon นะอันนี้ก็ ศึกษาเอานะสนุกดีได้เพชรเยอะมันแจกเยอะนะครับดูผมกลับมาดูเพชรผมมีตั้งสามหมื่นกว่าเนี่ย มีหมดแชร์ระวงแชร์เลเวลอะไรทุกอย่างน่าจะมีหมดนะ store ไทยแล้วก็อย่าลืมมาปั้น ไอ้น้องฮิวตะกี้เอามาใช้นะ เอามาแทนม้ายูนิคอร์นสี่ขาก็ได้ ก็ประมาณนี้ถ้า ระบบ gameplay ถ้าเล่นแต่ตอนแรกจะเข้าใจนะ ให้ผมให้ดูความสวยงามของ gameplay ก็ ตัวละครมีเอกลักษณ์ ก็ อย่าลืมจัดกันแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม